ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา การกลับมาของความงดงามที่โลกต้องจดจำ ในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติ มีช่วงเวลาหนึ่งที่โดดเด่นเป็นประกาย ราวกับดวงดาวที่สุกสว่างเหนือท้องฟ้าแห่งกาลเวลา มันคือยุคสมัยแห่งการฟื้นคืนชีวิต การกลับมาของความรุ่งเรืองทางศิลปะ วิทยาการและความคิด ที่เคยถูกกลืนหายไปในความมืดมิดของยุคสมัยก่อนหน้า ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา หรือ Renaissance Renaissance มิใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมธรรมดา แต่เป็นการปฏิวัติทางปัญญาและจิตวิญญาณ ที่ได้หล่อหลอมโลกเราในแบบที่เราเห็นในปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสำรวจมหัศจรรย์แห่งยุคเรอเนซองส์ที่ได้มอบความงดงามอันเป็นอมตะให้แก่โลกตลอดไป ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ยุคเรอเนซองส์อันเจิดจรัส เราต้องทำความเข้าใจบริบทของโลกในยุคสมัยก่อนหน้า สิ้นสุดลงของจักรวรรดิโรมันตะวันตกในปีคศ 476 ได้นำพายุโรปเข้าสู่ยุคสมัยที่เรียกว่า ยุคมืด Dark Ages หรือยุคกลาง Middle Ages เป็นเวลากว่า 1,000 ปี สังคมยุโรปส่วนใหญ่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลอันแข็งแกร่งของศาสนจักร ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และปรัชญาโบราณที่เคยเฟื่องฟูในยุคกรีกโรมัน ถูกเก็บงำไว้ในอาราม หรือถูกมองข้ามไป การศึกษาเน้นหนักไปที่เทววิทยาและการตีความคัมภีร์ ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมถูกจำกัดด้วยกรอบแห่งความเชื่อ สภาพสังคมในยุคกลางเต็มไปด้วยความขัดแย้ง สงคราม โรคระบาด และความเหลื่อมล้ำ การดำรงชีวิตเป็นไปอย่างยากลำบาก ผู้คนส่วนใหญ่มุ่งหวังเพียงการอยู่รอดในโลกปัจจุบัน และรอคอยชีวิตหลังความตาย ศิลปะในยุคกลางมักสะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์ ความน่าเกรงขามของพระเจ้า และเรื่องราวทางศาสนา รูปแบบศิลปะมักมีความแข็งกระด้าง ไม่สมจริง และเน้นสัญลักษณ์มากกว่าความงามตามธรรมชาติ แต่ท่ามกลางความมืดมิดนั้น ก็มีประกายไฟแห่งความหวังที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคอิตาลี สาเหตุประการหนึ่งที่นำมาสู่การจุดประกายยุคเรอเนซองส์คือการล่มสลายของจักรวรรดิไบแซนไทน์ Byzantine Empire ในปีคศ 1453 เมื่อกรุงคอนสแตนติโนเปิลถูกตีแตกด้วยจักรวรรดิออตโตมัน นักวิชาการและปราชญ์ชาวกรีกจำนวนมากได้อพยพหนีภัยมายังอิตาลี พวกเขาได้นำพาตำรา โบราณวัตถุ และความรู้เกี่ยวกับอารยธรรมกรีกโรมันโบราณ ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาที่หลับไหลไปนาน กลับคืนสู่ยุโรปตะวันตก การค้นพบและการรื้อฟื้นงานเขียนของนักปรัชญา นักวิทยาศาสตร์ และนักประพันธ์ในยุคคลาสสิก เช่น เพลโต อริสโตเติล ซิเซโร และเวอร์จิล ได้จุดประกายให้เกิดความสนใจในมนุษยนิยม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรี ความสามารถและคุณค่าของมนุษย์แต่ละคน นอกจากนี้การเติบโตทางเศรษฐกิจในนครรัฐต่างๆ ของอิตาลี เช่น ฟลอเรนซ์ เวนิส มิลาน และเจนัว ก็เป็นปัจจัยสำคัญ อิตาลีเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญระหว่างยุโรปและตะวันออก ทำให้เกิดความมั่งคั่งในหมู่พ่อค้าและสถาบันการเงินต่างๆ เหล่าเศรษฐีพ่อค้าเหล่านี้ไม่ว่าจะตระกูลเมดิชีในฟลอเรนซ์หรือตระกูลสฟอร์ซาในมิลาน ได้กลายเป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปะและวิทยาการ patron พวกเขาใช้ความมั่งคั่งของตนเองในการสนับสนุนศิลปิน นักเขียนและนักวิชาการ สร้างผลงานศิลปะชั้นเยี่ยม และส่งเสริมการศึกษา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ยุค Renaissance เบ่งบาน เหตุการณ์หลักที่ถือเป็นการเริ่มต้นของยุค Renaissance นั้น มักถูกระบุว่าเกิดขึ้นราวช่วงปลายศตวรรษที่ 15 และเฟื่องฟูอย่างเต็มที่ในศตวรรษที่ 16 โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่นครรัฐฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี แนวคิดมนุษยนิยมได้แพร่หลายอย่างรวดเร็ว แทนที่ความเชื่อแบบเทวนิยมในยุคกลาง นักคิดและศิลปินในยุคนี้เริ่มมองโลกและมนุษย์ด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป พวกเขาสนใจศึกษาธรรมชาติ สรีระมนุษย์ อัตราส่วนทางเรขาคณิต และหลักการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน ในแวดวงศิลปะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สถาปนิกเริ่มหันกลับไปศึกษาศิลปะโรมันโบราณ เพื่อสร้างอาคารที่มีความสมดุล สง่างาม และโปร่งสบาย ไม่ใช่เพียงการก่อสร้างเพื่อความมั่นคงหรือความน่าเกรงขามอีกต่อไป จิตรกรและประติมากรได้ค้นพบและพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ ที่ทำให้ผลงานของพวกเขามีความเป็นธรรมชาติและสมจริงมากขึ้น เช่น การใช้เทคนิค Perspective หรือทัศนมิติ ที่ทำให้ภาพวาดมีมิติความลึก เสมือนมองเห็นภาพจริง สีสันมีความสดใส และการลงน้ำหนักของแสงเงา ชีอาโรสคูโร ที่ทำให้รูปทรงดูมีชีวิตชีวา การศึกษาอนาโตมีหรือกายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์ทำให้สามารถวาดภาพร่างกายมนุษย์ได้อย่างแม่นยำและสง่างาม นอกจากนี้ยุคเรอเนซองส์ยังเป็นยุคแห่งการประดิษฐ์คิดค้นที่สำคัญอย่างหนึ่ง นั่นคือการประดิษฐ์แท่นพิมพ์โดยโยฮันกูเตนแบร์กราวปีคศ 1440 การประดิษฐ์นี้ถือเป็นการปฏิวัติการเผยแพร่ความรู้ครั้งใหญ่ ก่อนหน้านี้หนังสือถูกคัดลอกด้วยมือทีละเล่มทำให้มีจำนวนจำกัดและราคาสูง เมื่อมีแท่นพิมพ์ หนังสือก็สามารถผลิตได้จำนวนมาก รวดเร็ว และมีราคาถูกลงทำให้ความรู้และแนวคิดใหม่ๆ แพร่กระจายไปสู่ประชาชนในวงกว้าง อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การศึกษาได้ไม่จำกัดอยู่แค่ชนชั้นสูง หรือนักบวชอีกต่อไป การขยายตัวของยุค Renaissance ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในอิตาลีเท่านั้น แต่ค่อยๆ แผ่ขยายไปยังประเทศอื่น ๆ ในยุโรป เช่น ฝรั่งเศส เยอรมนี อังกฤษ และสเปน โดยแต่ละภูมิภาคก็มีลักษณะเฉพาะของตนเอง เช่น Renaissance ในเนเธอร์แลนด์ที่เน้นภาพชีวิตประจำวัน หรือ Renaissance ในอังกฤษที่เด่นในด้านวรรณกรรม ในยุคสมัยอันยิ่งใหญ่นี้ ปรากฏบุคคลสำคัญมากมายที่มีบทบาทในการขับเคลื่อน และสร้างสรรค์ผลงานอันเป็นอมตะ ต่อไปนี้คือบุคคลสำคัญบางส่วนที่โลกไม่มีวันลืม Leonardo da Vinci อัจฉริยะรอบด้านแห่งยุค Renaissance ผู้เป็นทั้งจิตรกร ประติมากร สถาปนิก นักดนตรี นักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์ นักกายวิภาคศาสตร์ นักธรณีวิทยา นักเขียนแผนที่ และนักพฤกษศาสตร์ ผลงานจิตรกรรมอันโด่งดังของเขา เช่น โมนาลิซา โมนาลิซา และพระกระยาหารมื้อสุดท้าย แสดงถึงความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ และความสมจริงอย่างหาที่เปรียบมิได้ นอกจากนี้เขายังได้ทิ้งบันทึกและภาพวาดการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ มากมาย ซึ่งหลายอย่างเป็นแนวคิดล้ำสมัยกว่ายุคของเขาหลายศตวรรษ Michelangelo บูโอนาโรตี ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นทั้งประติมากร จิตรกร สถาปนิก และกวี ผลงานประติมากรรมของเขา เช่น เดวิด และปีเอตาแสดงถึงความสมบูรณ์แบบทางกายวิภาค และความงดงามอันทรงพลัง นอกจากนี้ภาพจิตรกรรมบนเพดานโบสถ์น้อยซิสทีน Sistine Chapel ก็ถือเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะ ราฟาเอล ซานซี จิตรกรและสถาปนิกผู้โด่งดังในยุค Renaissance ตอนปลาย งานของเขามักโดดเด่นด้วยความงดงาม ความสมดุล และความสง่างาม ผลงานที่สำคัญเช่น School of Athens ที่แสดงภาพนักปราชญ์ในยุคกรีกโบราณ และผลงานภาพพระแม่มารีต่างๆ นิโคโล มาเคียเวลลี นักปรัชญาการเมืองและนักประวัติศาสตร์ชาวอิตาลี ผู้เขียนตำราเจ้าผู้ปกครอง The Prince ซึ่งการวิเคราะห์การเมืองอย่างตรงไปตรงมา และไร้ความปราณี ผลงานของเขาได้เปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับการเมืองและการปกครองไปตลอดกาล กาลิเลโอ กาลิเลอี นักดาราศาสตร์ นักฟิสิกส์ และวิศวกรชาวอิตาลี ผู้ได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เขาเป็นคนแรก ๆ ที่ใช้กล้องโทรทรรศน์ในการสังเกตการท้องฟ้าอย่างเป็นระบบ และได้ค้นพบหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ Heliocentrism ทำให้เกิดการโต้แย้งกับหลักความเชื่อทางศาสนาในยุคนั้น วิลเลียม เชคสเปียร์ นักเขียนบทละครและกวีชาวอังกฤษ ผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นนักเขียนที่ยิ่งใหญ่ในภาษาอังกฤษ ผลงานของเขายังคงเป็นที่นิยม และถูกนำไปแสดงทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจในจิตใจมนุษย์ และความสามารถทางภาษาอันลึกซึ้ง ผลกระทบของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาต่อโลกนั้นมีมหาศาล และเป็นรากฐานของความเจริญก้าวหน้า การกลับมาให้ความสำคัญกับมนุษย์และโลกใบนี้นำไปสู่การสำรวจและการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้า นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถามและทำการทดลองเพื่อหาคำตอบ แทนที่จะเชื่อตามตำราหรือคำสอนเก่าๆ การประดิษฐ์แท่นพิมพ์ทำให้ความรู้แพร่หลาย เกิดการศึกษาและการรู้หนังสือในวงกว้าง ในแวดวงศิลปะ ผลงานจากยุค Renaissance ได้ยกระดับมาตรฐานของความงาม และทำแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นหลัง และยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าจนถึงทุกวันนี้ การเปลี่ยนแปลงทางความคิดจากเทวนิยมสู่มนุษยนิยม ได้ปลดปล่อยศักยภาพของมนุษย์ให้แสดงออกถึงความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และเป็นปัจเจกบุคคล แนวคิดของยุค Renaissance ยังได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม การค้าที่รุ่งเรืองนำไปสู่การเติบโตของเมือง การเกิดขึ้นของชนชั้นพ่อค้า และการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจ การสำรวจดินแดนใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงปลายยุค Renaissance ยุคแห่งการสำรวจ ก็เป็นผลพวงจากความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และการแสวงหาความรู้ของมนุษย์ บทเรียนที่เราได้รับจากประวัติศาสตร์ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา นั้นมีคุณค่าอย่างยิ่ง ประการแรกคือ พลังแห่งการแสวงหาความรู้และการเปิดรับสิ่งใหม่ การไม่ยึดติดอยู่กับความเชื่อเดิมๆ แต่กล้าที่จะตั้งคำถามและค้นหาความจริง
คือกุญแจสำคัญสู่ความก้าวหน้า ประการที่ 2 คือคุณค่าของมนุษย์ การยอมรับในศักดิ์ศรี ความสามารถ และศักยภาพของมนุษย์แต่ละคน คือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งดีงาม การให้โอกาสและความสำคัญกับปัจเจกบุคคล คือรากฐานของสังคมที่เข้มแข็ง ประการที่ 3 คือความสำคัญของการศึกษาและการเผยแพร่ความรู้ เมื่อความรู้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น มนุษย์ก็จะสามารถพัฒนาตนเองและสังคมได้อย่างมีนัยสำคัญ ประการสุดท้ายคือความงามและความสมดุล การศึกษาธรรมชาติ การให้ความสำคัญกับสุนทรียศาสตร์ และการผสมผสานวิทยาศาสตร์เข้ากับศิลปะ คือสิ่งที่ทำให้ผลงานในยุค Renaissance มีความเป็นอมตะ มันเตือนให้เราเห็นคุณค่าของความงดงามในสรรพสิ่งรอบตัว และความพยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้แก่โลก ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยามิใช่เป็นเพียงหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านไป แต่เป็นพลังขับเคลื่อนที่หล่อหลอมโลกยุคใหม่ เป็นบทพิสูจน์ว่า เมื่อมนุษย์ปลดปล่อยศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ การกลับมาของความงดงาม การค้นพบใหม่ๆ และความเจริญรุ่งเรือง คือสิ่งที่โลกจะจดจำไปตลอดกาล